สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มีการรายงานว่านายกรัฐมนตรีคิราคอส มิโซทาคิส ผู้นำกรีซได้แสดงท่าทีไม่พอใจหลังจากนายกรัฐมนตรีริชีซูนัก ผู้นำของสหราชอาณาจักรได้ยกเลิกการพบปะหารือข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลอังกฤษและกรีซมาอย่างยาวนาน กรณีการส่งคืนประติมากรรมหินอ่อนที่ถูกนำออกไปจากวิหารพาร์เธนอนในกรุงเอเธนส์เมื่อกว่า 200 ปีก่อน พร้อมกับแสดงความคิดเห็นว่าการมีหินอ่อนบางส่วนอยู่ในกรุงลอนดอนและกรุงเอเธนส์เปรียบเสมือนการแยกผลงานศิลปะล้ำค่าออกครึ่งหนึ่งโดยรัฐบาลกรีซย้ำจุดยืนอย่างชัดเจนว่าประติมากรรมเหล่านั้นได้ถูกขโมยไปแต่ทางการอังกฤษไม่ยอมรับในคำกล่าวอ้างดังกล่าวทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข้อพิพาทที่บั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายมานานหลายสิบปี อย่างไรก็ตามหลังจากเกิดความตึงเครียดในข้อพิพาทดังกล่าวทางโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีอังกฤษจึงได้ออกแถลงการณ์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหราชอาณาจักรและกรีซนั้นมีความสำคัญมากเนื่องจากมีการทำงานร่วมกันภายใต้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตตลอดจนการจัดการปัญหาที่เป็นความท้าทายร่วมอาทิผู้อพยพผิดกฎหมายสงครามรัสเซียยูเครนและความขัดแย้งในตะวันออกกลาง